Miami equals black mask, black gloves with a little bit of rope to tie. I flipped it. Black suits, white shirts, black glasses with a matching tag, like Agent J or Agent K, and I wish the whole world would.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ CK GAMER เรามาอยู่กับเกม วา ซี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สมาชิกอีกสองคนรวมผมด้วยเป็นสาม อยู่
หวัดดีครับ
เหมือนเดิมครับ คุณกัตคุณครูดาร์ตหรือว่าไอไอนั่นเอง ตอนนี้มืดอยู่เที่ยงคืน ใส่ night vision ก็เลยมองเห็นเป็นสีเขียว ผมลองถอดให้ดู แล้วคุณจะรู้เลยว่าเป็นยังไงเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ จะมองอะไรไม่เห็นเลยรู้เลย
รู้เลยว่าเป็นยังไง
โอเค มี night vision ก็มองสะดวกขึ้น นี่นี่เรามี snipe สุดยอด
หามาทั้งชีวิตครับ
คือตอนนี้หนักที่สุดก็คือเนี่ยครับ หลอดข้างล่าง แม่งแดง แม่งแดง จะตาย ไอ้พวกมึง
เฮ้ยเพื่อนตรงหน้าประตูโนลาดมีซอมบี้ moonwalk อยู่ว่ะ
ตรงไหนวะ
ข้างประตูรั้วเลยว่ะ
เฮ้ย
มี moonwalk อยู่ว่ะ
เอาแล้ววิญญาณไมเคิลแจ็คสัน มึงเอ้ย
วิญญาณมันก็จะสั่นเข้าสิงเลย
เอาแล้วมึง
เราต้องรีบไปจับวิญญาณซะแล้ว
<laughs> moonwalk moonwalk
ยิง ยิง ยิงมันไปเถอะ สงสารมัน
สงสารมันนะเดินไปไหนก็ได้
เออ
เดินไปไหนไม่ได้
เออฆ่ามันซะจบ
เอ้ยก็จะได้ได้
เอายังไงครับคุณเทิร์น
เพิ่งเข้าได้ครับ
เข้ามาครับ ไม่มีอาหารกูยิงครับ เอามาให้กูเดี๋ยวนี้อาหาร
คือผมก็ต้องการอาหารกันครับ
โอ้โหซอมบี้เยอะ
คือมันไม่มีคนเหรอเนี่ย อยากยิงนะเนี่ย อยากยิงกูมีสไนกูเซียน
นี่มาเปลี่ยนตำแหน่งกันขอเป็นทนายมั่งดิ
ไม่
<laughs>
หลุดอย่างนี้แล้วอย่ามาเป็นสไนเลย
เฮ้ยเครื่องนี้ไม่หลุดแล้ว
แรกก็คืออยากเป็นสไนเอาอาหารกับน้ำมาให้ อยากจะให้
มาเล่นไม่เป็น
เจออะไรครับ
เดี๋ยวให้ขนาดเองก่อน
เจออะไรไหมครับ
ไม่เจอเลย เอ้ย painkiller โอ้อยากได้อาหารมากกว่า อาหารและน้ำ
อยอาหารและยา
ตึกโป๊ะ
ตึงโป๊ะ ตึงแช่
คนคนคน
ไหน
อะไรคน
ไหน ไหน
คน
คนอะไร
ไม่ไม่ใช่คนน่ะคนคนกับข้าวอ่ะ
ตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะตึงแช่ ตึง
เออผมผมก็บอกคนอื่นครับ
เฮ้ยเสียงหมาเบาหน่อยเบาเสียงหมาหน่อย
แตกอย่าเห่า
เฮ้ยเสียงมึงเบาหน่อย
เอาแตกได้ยินไหมการเห่าแล้วนะเอาแตกเงียบๆหน่อย
จะรู้เลยอ่ะถ้าหมาเห่าต่อไปจะเป็นยังไง
เติ้ลเสียงมึงเห่าเงียบหน่อยเสียงหมามึงพูดอะ ดังๆหน่อย หัวเราะอะไรไม่มีอะไรนะ
หมากับคนนี่ไม่ต่างกันเลย
เหมือนกันเลยหน้าตาก็เหมือน
แต่ว่าหน้าตาดีดิ
เฮ้ย
ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียน
บรรยากาศตอนนี้เงียบเหงา
ไม่เคยเก
เงียบเหงามากเลยครับ
บรรยากาศตอนนี้เงียบเหงาหลอดจะหมดแล้ว
ผู้ชายเอาการเอางานเอาเรียน
เชื่อได้ว่าอีกประมาณหนึ่งนาทีก็จะตาย
ไอ้เชื่อได้ไว้ว่าอีกไม่กี่นาทีไว้จะวิ่งไปเอานั่นแล้วเว้ย นี่ใน mission
ใน mission อะไรเหรอ ใน mission อยู่ไอ้การ์ด
เร็ว
ใน mission อยู่ไอ้ การ์ด
Night vision คืออะไรอ่ะ Night vision คืออะไรอ่ะ เราไม่มีอ่ะ
คือตอนนี้หลอดหมดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวมาเร็ว
เอาอะไรมาแลกอ่ะ
จะลงไปหาอาหารเนี่ย
เฮ้ยไม่มีน้ำสักขวดไหมเนี่ย
ไม่มีเลยโอ้โหจะดูของจะดูเนี่ย
รีบ รีบเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนพี่มิวตายดีกว่า
เร็วนิ้ว
เออเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ มันไม่มีอะไรหรอก
ไปเปลี่ยนครับ
เข้ามาแล้ว
กูมันจะเอาใน
เออ
mission เลยวะ
เอ้ยมันมันสว่างแล้ว
ว่างไงวะ
เออสว่างแล้วมึงไม่ต้องใช้ไปโอเค
แค่คำเดียว
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเฮ้ยนั่นน่ะไฟฉายเว้ยไฟฉายฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตอนนี้เราย้ายเซิร์ฟแล้วครับไหนขอขอยิงขอยิง
ต้องไหนวะ
หนึ่ง ยู เอส ฝั่งนู้นไฟฉายอยู่อีกฝั่งนึงเขาฝั่งนู้นอ่ะ
นิว night mission ด่วน
ไหนฟะ
เออ
นิว
ฮะ
มันเปิดแป๊บเดียวเองเหรอ
จุกจุก
ทิ้งให้แล้วเอา
เอ้า
ได้อีก
ทำไมต้องเป็นกูวะ
ไฟฉายไฟฉายอยู่ฝั่งนู้นนิวไฟฉาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกูวะมึงดูมันพิมพ์ดิครูดัตอิด
เอ้า
ไปโยนแล้วเนี่ย
มันมันมัน
night mission โยนแล้วเก็บดิ
มันแค้นอะไรกับครูดัตมันเนี่ย
มันแค้อะไรกูวะ เอาใครเก็บไปอ่ะ
เฮ้ยอาหาร
เฮ้ยใครเก็บนั้น
อาหาร
mission ไปอ่ะ
อาหารหมด
เอ้านิว night vision อยู่ไหนอ่ะจะได้รีบไป
ทิ้งไปแล้ว
เอ้าแล้วใครเก็บไปอ่ะ
แบบ
เอ้ย night vision อยู่ที่ใครอ่ะมีมีมีไฟฉายอยู่ฝั่งนู้น
เอ้าแล้วอยู่ที่ใครอ่ะ
อ๋อเฮียนะ mission อยู่ที่ใครอ่ะกูดูของกูแล้วเนี่ยไม่มี
เอ้า
เอ้า
เออ
เฮ้ย
เอ้า
อยู่ตรงพื้นเหรอ
อยู่ที่ใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงตลกแล้วไอสัตว์ตกตลกแล้วทิ้งไปละ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ที่เห็นใครเรียกอ่ะรีบเก็บ
เอา
night vision ก่อนอ่ะ
เขาเองแหละ
เติ้ลทิ้งไว้แล้วใครเก็บอ่ะเติ้ลเก็บอ่ะ
เอาเติ้ลเก็บเก็บแล้ว
เออก็ทิ้งไปแล้วไม่มีคนเก็บเว้ย
เอาแล้วทิ้งไว้ไหนอ่ะ
ตรงนั้นแหละก็มีคนเก็บไปก็เห็นในไอ้มันหันมา
แล้ว สครูมาร์นี่มันของใคร
ไม่รู้
ของกูแต่ตอนไม่นึงนะ กระเป๋ามันอยู่ช่องวะ
เฮ้ยตลกปะเนี่ย night vision อ่ะเฮ้ย
ตัวนี้มีอะไรมั่ง
เอ้ยนี่ของใครตะเอ้ยของใครเต็มเลยเนี่ย
ของกูไปนึงหา night vision ก่อนได้ไงเจอละ โอเคแล้วกระเป๋ากูอยู่ไหนเนี่ยอย่าเก็บนะเว้ยขี้เกียจเคลียร์ของ
อ๋อนี่ไง ผมใส่ใส่ละ ผมผม
แล้วมึงตายได้ไง
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ไม่ได้ตายคือทิ้งกระเป๋าไง
ทิ้งแล้วเก็บเก็บรีบ เก็บ night vision เลย
night vision อ่ะมันอยู่ด้านล่างแล้วมันเลื่อนลงไปไม่ได้ก็เลยทิ้งกระเป๋า
โอ้โห
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน
มันเลื่อนไม่ได้ได้ไง
เมื่อกี้
มันเลื่อนลงไม่ได้ไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเลยอ่ะไฟฉายฝั่งนู้นอ่ะเปิดแล้วก็ปิดไป
โอเค เฮ้ย can of ham ไอสัตว์ดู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 
เฮ้ยเอาขึ้นมาดิ
ดูไอไอไอเนียนเลยไอบอกมีอาหารมีน้ำไหมเงียบ
บอกมีน้ำเฉยๆเถอะ
อือหือมี can of ham อือหือ
แต่ก็ยังหน้าด้านมาขโมยอีกนะ
เฮ้ยระวังนะเว้ยมีไฟฉายอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเห็นจังๆเลยอ่ะ
คืนก็ได้โหขี้งก
ใจมาก
ไม่ให้
<laughs> แน่ว่าแล้ว เอาเถอะ
เฮ้ยน้ำหมดหลอดแล้วไอ้ขอน้ำหน่อย ตอนนี้ขอน้ำก่อนก็ได้ให้มันหมดให้มันไม่หมดสักหลอดหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดลด
แล้วที่กูทิ้งไปมันมีน้ำมึงไหมล่ะ
ตอนนี้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ
ไอ้โยนน้ำให้หน่อย
ได้อะไรอ่ะ
บอกไม่มี
เฮ้ย night vision ขอคืนครับอยู่ไหนของครับของใครครับ
ยิงแล้ว
ทิ้งทิ้งบ้าบออะไรไหนวะ
อีกแล้วเหรอกูต้องเอากระเป๋าออกอีกใช่ไหมเนี่ย
มันก็เลื่อนลงล่างดิเลื่อนได้
ยังเลื่อนไม่ได้
คลิกเมาส์เลื่อน
อ๋อที่กูเจอละ
มึงมึงเลยอะไอ้ต้นเหตุ ตั้งแต่แรก
คือครับผมเห็น
<laughs> มันเล่นกระเป๋าไปได้ไม่ตอนแรก
ไฟฉายจริงๆนะไม่ได้โม้ฝั่งนู้นอ่ะมีคนนึงอ่ะแต่หายไปไหนแล้วไม่รู้
กระเป๋าใหญ่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ทำไมไอ้เป็นคน
เฮ้ยข้างในไม่มีของอะไรเลยว่ะแสดงว่าต้องมีคนเว้ย
ทำไมไอ้เป็นคนโกหกอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำนะ can of ham อะ
อ้าวผมโด water สามเจ็ดห้าของคุณมาอันหนึ่งแล้ว
เนี่ยของกู
ผู้ผมขอบอกว่าใครมีน้ำมีอะไรครับไม่บอกก็บอกว่า
แล้วไงแม่งกัก
มันเพิ่งได้มาจากตะเกียเพิ่งได้มาตะเกียเนี่ยก่อนย้ายเซิร์ฟอะ
ทำไมคุณโกหก คุณโกหกว่าไม่มีอ่ะทำไมคุณโกหกว่าไม่มีอ่ะ
เออไอ้แม่งกักของนี่หว่าว่าแล้ว
เออดูเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยต้องประจาน
ทำไมแม่งแบบ
มันต้องประจานนะเนี่ย
เห็นแม่งเข้ามาคนแรกแม่งไม่มีของก็น่าสงสัยอยู่
อะไรวะ กูโดนโจมตีอีกแล้วเนี่ย
แล้วบอกว่าไม่มีโอ้โหโกหกอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
นี่อาเทีย
ฮะ
เฮ้ยระมัดระวัง
อย่างนี้ไม่ต้องยึดของแล้วเนี่ย
ไม่เอาอะไรไปมั่งวะเนี่ย
เอาอาหาร
นิวนิวระวังนะเมื่อกี้มันเห็นเราหรือเปล่าเลยมันเลยย้ายเซิร์ฟ
เออเว้ยตอนเนี้ยไม่มีอันเนี้ยไม่เหลืออะไรแล้วเว้ยที่มันมีอาหารอ่ะมันมีแค่
มันไม่มีของเลยเว้ยกัส
มีช็อกโกแลต can of tuna แล้วก็แฮมเว้ยแล้วก็น้ำ
เออ
มันก็ไป
แล้ว
เฮ้ย
หานิวหมดแล้ว
ตอนถามตอนแรกบอกไม่มี
มีเดียม
ก็เพิ่งได้มาแล้วขึ้นมามันลืมบอกอ่ะ
จริง
เออ
อืม อืม
เฮ้ยกูไม่ใช่พิน็อคคิโอนะเว้ย
อืม
เอ้ย
แล้วก็ไอ้จมูกยาว
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมมันขาดแคลนน้ำกับอาหารอย่างวะ
อืม แล้วเมื่อกี้ไฟฉายอยู่ฝั่งนู้นนั่นมันไปไหนแล้ว
มันขาดมันไม่ได้ขาดแคลนนะคนมันไม่ยอมแบ่งมันก็อย่างเงี้ยเว้ย
กูข้องใจไหม ใครแม่งคุยกับกูวะตะเกีย
เออก็ไอ้ไม่ก็เห็นแม่งมาคนแรกเลยว่าทำไมไม่มี
คนมันไม่
มาอะไรใครลงก่อนล่ะครับกูเพิ่งจะลงมาทีหลัง
คนมันโกหกอ่ะบอกว่าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ว่ากัน
เชื่อ มีอะตอนแรกพอขึ้นไปมันมี
ไอ้ยิงซอมบี้นะเว้ยเดี๋ยวยิงซอมบี้อะเนี่ย
อย่าอย่า
เออ เออ ตอนนี้ครูเก็บยามาแล้วหนึ่งอัน
สไนด์อ่าฮะสุดยอด กั้นหายใจอ่ะ
อุ้ยของเพิ่ง drop เว้ยของตกมาจากฟากฟ้า
สุดขอบฟ้า โอ้ดวงจันทร์
ถ้าไม่มองย้อนมา
ยิงได้ป่ะเนี่ยอยากยิงนะเนี่ย คือมันไม่มีค้อนอ่ะ
สิทธิส่วนบุคคล มึงอยากทำอะไรก็ทำครับ
นี่นี่นี่ มีไม้เบสบอลให้อันหนึ่ง
เก็บ bandage มาแล้วก็ can of ham มาหนึ่งอัน
ไม้เบสบอลเติ้ลเติ้ลมาไม้เบสบอล
เฮ้ยไอ้ขอ can of ham
can of ham มันคืออาหารไม่ใช่น้ำนะจ๊ะ
เออนั่นแหละเร็วขอหน่อย แป๊บนึงแม่
โอ้โหตอนนี้เลือดลดเรื่อยๆเลย
เออเหมือนกันว่ะ ไออยู่ไหน
มียาก็ประทังชีวิตได้ ไม่เป็นไรหรอก คือแปลกอะมันไม่มีคนอะ
ไออยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
มันมีเว้ยไฟฉายเมื่อกี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาอ่ะเหมือนมันเห็นแล้วมั้งเลยมันเลยรีบเก็บไฟฉาย
เออ
แบบแบบกดพลาดอะไรเงี้ยกดไม่ใช้
ไหนฟะ อยากเจอเนี่ย
มันอ้อมหลังนะเว้ยเปลี่ยนเซิร์ฟอ้อมหลัง
แอมไม่ได้อย่างเยอะ
Can of ham บอกว่าดีสุดแล้ว
อืม
เข้ามาอยู่ดีครูดัตอีกครูดัตอีกยังงงอ่ะ
หาน้
พาต้าครับพาต้าดีสุด
เออมันมันเข้ามามันถามครูดัตเลย
เออครูดัตอีก
ก็มึงไป บักซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนั้นหรือเปล่า มันเห็น บักซูเปอร์มาร์เก็ต
เออมันบอกบั๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูยิงกูยิง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหมารำคาญ
เออหมาเงียบไปดิ
เอาแต่เงียบๆหน่อยสิมันไม่เงียบว่ะ
ปกติมึงจะพูดกับหมารู้เรื่อง
ตอกแตกเออเนี่ยก็พูดกี่นิวเรื่องเนี่ยเนาะนิวเนาะเรื่องนะ
ตึงโป๊ะ
ระวังไอ้ไฟฉายมันเดินมาทางนู้นนะ
ไอ้ไฟฉายเลยอะพูดซะกูกลัวเลย
พูดตะขนลุกเลยไฟฉาย
อะไร
โอ้แม่ง
ฝั่งทางเข้าอ่ะดักรอยิงมันเถอะถ้ามันมา
ย้ายเซิร์ฟยังของหมดละเฮ้ยใจดีทีเฮดปะย้ายเลย
ผมย้ายแล้วครับ
ย้ายแล้วครับใจเอ้ยใจดีเทสมาย้ายครับไม่ได้ครับ แม่งเก็บยกดงมาแล้วครับ
แม่งเก็บยกวงเลยครับแล้วตอนนั้น
คือ เฮ้ย
วงเรา
มันมันหลุด auto อ่ะ
วงเรามีหกคนหรือห้าคนครับโดนเก็บเรียบหมดเลยครับ
เฮ้ยใครมีน้ำบ้างขอน้ำขวดเดียวตอนนี้ต้องการน้ำมากมาก
คือกูให้ไปแล้ว แต่มันแคนออฟแอม
คือให้แฮมอันเดียวเว้ยบอกต้องการน้ำเว้ย
ก็มันไม่มีน้ำอ่ะเฮ้ยกูไม่ได้เก็บเสบียงคนเดียวนะเว้ย
คือผมเป็นระบบ ระบบหลุด auto มีของอยู่แถวนี้ป่ะ
บ้า เฮ้ย
เฮ้ย
ของเยอะแถวนี้ป่ะ
นี่ไงสัตว์แม่ใจดี กูนี่แหละโดนยิงอ้าอย่าทำค่อย
จริงไหมเนี่ย มึงโดนยิงจริงๆป่ะเนี่ย
เปล่าว่ามันยิงกูนี่แหละ
ไม่ใช่เติ้ลยิงเหรอ
อืมไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ไอสัตว์มึงก็พูดดิมึงเงียบทำเหี้ยวะ
ผมไม่ได้ยิง
เออมึงเพิ่งมาบอกไม่ได้ยิงเนี่ยโอ้โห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 
ปืนอะไรสไนหรืออะไร
เฮ้ยมึงจะวิ่งมาทางกูทำไม
หมดละ
ไม่ไม่ไม่เว้ยเมื่อกี้เดินมาแล้วหลุดเลยแสดงว่ามีของเยอะอยู่แถวนี้
เฮ้ยมึงอย่ามาทางกูดิไปที่
อ้าว
จะออกเกมแล้วเนี่ย
อื่น
เออเฮียไปไปไปไม่ปล่อยนิวอยู่คนเดียวเลยวะ
ไอสัตว์หาตีนเนี่ยกู
เปลี่ยนเซิร์ฟนิวเปลี่ยนเซิร์ฟอย่างเร่งด่วน
เห็นทำไมอ่ะไอ้นิวไอ้เติ้ลไอ้แน่นตายเหรอไอ้กัสอ่ะ
ผมหลุดอ่ะ
แสดงว่ามีคนอยู่บ้าง
มันหลุดเหมือนแบบมีของเยอะอะ
แสดงว่าตรงไหนตรงไหน
ไอ้ถือสกาคีไอ้ถือสกาคีเหมือนอ่ะ
กัสตรงไหนกัส
หรออุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ
จากทางออกขวามือ
ใครเห็นมั่งใครเห็นมั่ง
มันมาจากทางบนเขาอ่ะเสียงจะมาจากบนเขาอ่ะ
ด้านหลังนิวอ่ะ เออมาทำของเขาอ่ะ
ตรงไหนวะ
สไนเหรอสไนเหรออะไรนิว
คน
เอ เค
ต้องแต่งเงียบๆดิ
ยิงใครวะ แล้วหมดแม็กเลยนะเว้ย
มันยิงใครอ่ะ
เออมันยิงใคร
ยิงไฟฉายหรือเปล่า ไอ้ไฟฉายอ่ะ
โหไอและ can of ham นี่ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะมีสี่อันเลยนะไอ
เฮ้ยสี่อันเลยเหรอไอ้เหี้ยเอามาบ้างดี
ไอ้แบ่งมึงดินิว
ดูดูดู
เอ้ยเฮ้ยของมั่ง
ก็ต้องแบ่งแล้วอันเนี้ย
ดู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 
สี่อันเลยเหรอกูเก็บอันเดียวด้วย
ทำเป็น แอด ทำเป็นเนียนดูดูทำเป็นเนียนด้วยทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
เฮ้ยนิวขอ
ใช่เหรอเดียวเดียวอย่ามาพูดอย่างนี้นะเว้ยกูว่าอันเดียวอ่ะ
ไม่แบ่งเพื่อน สามอันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูอัพแล้วมึงไปดูได้เว้ยเดี๋ยวกูอัพมือดูได้เว้ย
นิวขออันนึง นิวขออันนึง
เออเว้ย
เออเดี๋ยวกูโยนให้เติ้ลอันหนึ่ง
ลงมาบ้างเว้ย แบ่งคนละอันเว้ย
ก็โถ ทำมันเป็นมุมมิบ
โอเคเว้ยให้
อยู่
อะไรไอ้โอ้อย่างเกรียนอ่ะ
เต้นอันนึง อะไรวะของกูอ่ะ
อ่า
แม่ง
ดูไอ้รอเก็บกัน
มีไอ้เติ้ลละเรื่องมาตลอด ปืนมันอยู่ไหนวะ
คือมันอยู่ไหนเว้ย
มันยิงไฟฉายเว้ย
แม่งมึงมาเถียงใครเขาแพมมันไม่ใช่ตัวไฟฉายเว้ย
ไม่ใช่คนละตัวไฟฉายบ้าน
คือมันอะไอคนที่ยิงอะมันอาจจะยิงโตที่สูบที่ถือไฟฉายอยู่ฝั่งเขาด้านนู้นก็ได้เพื่อ
โอ้โหด้านหลังเราเลยเว้ยที่มันยิงกันอ่ะใช่
เพราะตอน มาเห็นคนเปิดไฟฉายอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันก็ปิดไป
แป๊บกักกักที่มึงหลุดอยู่ตรงไหน
หลุดขวาทางออกอะ
โอ้ใช่เลย
ใช่เลยเว้ยมึงมาแอบต้นต้นเดียวกู
จู โอ
โดนก็โดนมาหมดแล้วเว้ย้
ยจู
เฮ้ยเฮ้ยหลัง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  ระวังเฮ้ยเฮ้ยหลังมาว่ะหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าช่วยด้วย
เฮ้ยแล้ว ไปแล้ว
หลังเข้ายิงมัน
ล้ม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 
โอเค
ไหนวะ
ตรงต้นไม้เนี่ยนี่ล้มที่ไหนบีบีเก้าสองนะพวกเนี้ย
ไอ้ที่ยังไม่เห็นตัว
โอ้บีบีเก้าสอง
ไอ้ สัตว์มึง มึง
ไหนวะ
กูเห็นทัน
อ๋อไอ้นี่อะนะ
กูเห็นทัน
โอ้โห
เฮ้ยนี่แม่งบอกหลัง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 แม่งแบบ
กูกูไม่เห็น
มันถืออะไรมันถืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่สนใจเลยเว้ย
มันถืออะไรมีไฟฉายป่ะ
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ไม่มีอะไรเลยเว้ยไม่มีอะไรเลย
กูไม่รู้
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
บีบีเก้าสองอันเดียว
อ้าว
โอ้มึงดู
กัดจะมี
โอ้
แปดเก้าสิบดิมึงดูแปดเก้าสิบดิ
ยิงนิ้วเว้ย
ไม่แค่ แปดดิ เอากูด้วยนี่ว่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห
ฮ่าคุณไอซ์เขาบัณฑิต
กูลกเลยเจออย่างงี้กูลกเลยอ่ะแม่งวิ่งเข้ามาใส่
วะ
เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยอ๋อแสดงว่าเนี่ยแหละมันยิงเว้ยมันยิงเพราะมันยิงเสียงปืนพกมากะมันยิงปืนพกมาเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย มันยิงประมาณสิบนัดอะตอนนี้เหลือแค่สามนัด
แล้วมันเห็นนิวได้ไงอ่ะ มันเห็นนิวได้ไงนิวมินไนวิชั่นเนี่ย
เปล่าเราไม่ไม่อาจจะไม่เห็นนิวก็ได้
มันมันอาจจะวิ่งมา
ไม่ไม่ไม่มันไม่เห็นนิวมันไม่เห็นนิวมันเดินมามั่วๆเว้ย
นี่
แป๊บนึง
เกี้ยวมันเดินมา
เรา
ผมหลุด
แบบมั่วๆแล้ว
ต้องพิมพ์ พิมพ์เยอะๆก่อนสักนิดนึง
แล้วเว้ย
เฮ้ยถ้ามึงพิมพ์ในนั่นนะเว้ย
คือ sniper ผมนะครับ
นี่เลย
เฮ้ยคน
ไหนอยู่ไหนอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
คน
หมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว
ล่วงแล้ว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 
นี
หน้าอันหน้า
่ อันน
ล่วงหมด
ไม่มีอะไรเลย
า
เลยอันหน้า
โอ้เติ้ลเก็บไก่
เก็บไก่อะ
โอ้โห
<laughs> ให้กูให้ของมึงเลย
มันจะเจ๋ง
ไม่วิ่งมาแบบโคตรลนอ่ะนึกว่าไม่มีเยอะ
เว้ยเติ้ล ไม่มีอะไรเลยเว้ย
มาเฟียไม่กลัว
ไม่มีของเลยไม่ไฟฉายไม่มีจะประแจอะไรไม่มีเลย
มาเฟียเติ้ลไม่กลัว แต่เติ้ลกลัวมาเยอะใช่ไหม
คนอีกแล้วเนี่ยแม่ง โอ้กูว่าเฮ้ยมันกูไม่เดินมา
แหม เฮ้ยคน เฮ้ยคนเฮ้ยคน
ปุ้ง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 
ไม่ก็ต้องระวังไว้ดิอาจได้แต่อยากจะไม่บอกแล้วกัน
เอา
อะไรโอ้โหรอแค่นี้มึงทำอย่างงี้เว้ยดูดิ
ก็ดูแม่ง
โคตรลูกตุ๊ดอะ อุตส่าห์ให้แคนออฟแฮมไอไปอันหนึ่งนะเว้ย แม่งขี้
มันของกูไม่ใช่หัว
แม่งโกหกอะมึงมึงโกหกเว้ย
มันของกูไม่ใช่หัว
โกหก ดูแม่งไอจอมโกหกไอ้สัส
ยังไง
กูด้าจอมโกหก
หนึ่ง ยู เอส ใช่ไหมเนี่ยตอนนั้น
บอกขอ บอกขอมีอาหารน้ำไหมเงียบ ครับบอกไม่มีครับ พอเก็บมาได้ปุ๊บแม่งมีอยู่สี่อัน
อะไรวะ นี่ก็แค่น้ำอ่ะแค่น้ำเว้ย
เออ
แม่งมีอยู่สี่อันน่ะคิดดูแล้วบอกเพิ่งหาเพิ่งหาแล้วเพิ่งขึ้นมาหาบอกไม่ทัน มีอยู่สี่อันได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไง
ไอ้มึงเนียมึงเนียนละแหมโกหกเป็นเลือดเลยมึงอ่ะ มีอะไรเขาแบ่งกันนะเว้ย
อยากน้ำมากอะน้ำแม่งหลอดแดง
โอ้แม่งเอ้ยรู้สึกว่ากูก็แบ่งนะเว้ย นี่แค่ครั้งเดียวเองอ่ะ
กูเคยหมกเม็ดอะไรพวกมึงไหม
เยอะแยะ
อะไรอ่ะ
ไม่เคยเว้ยนิวไม่เคย แต่แค่มันชอบกวนเว้ย
จะเปิดประเด็นดราม่ากันดิครับ
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่นี่แค้นอยู่นะเว้ย
เออใช่อันนี้แคสอยู่ครับ ประจานครับ
เดี๋ยวมาจ้าสิครับกูว่าแล้วกูพูดอย่างนี้ ผมไม่คานอย่างเดียวช่วงเนี้ย
เซิร์ฟที่แล้วครับบอกว่า เออ
เฮ้ยดีเว้ยใจดีเฮดออกไปแล้ว
เฮ้ยผมมาแล้ว
ตรงนั้นเหรอวะ ไม่ว่าของเยอะ
ช่วยผมด้วย
ยุดใส่ยุดใส่
เงียบ
สคูมาร์ทนี่มันของใคร
เฮ้ย เฮ้ยลองถอด night vision ดูดิมันชัดเหมือนกันนะ
เออก็
ชัดอยู่นะ
ได้อยู่ แต่กูใส่ไว้ปลอดภัยจะดีกว่า สงสัยไอตัวเมื่อกี้มันคงวิ่งมาแบบไม่เห็นอะ
เออไม่เห็นอะไรจริงๆเว้ย
มันวิ่งมาเลยเว้ย
ไอ้
กูวิ่งสวนกับมันแล้วกูวิ่งรอบต้นไม้
โอ้
แล้วก็วิ่งลง คือตอนนี้ขาดน้ำอะ
เฮ้ยใครมี can of ham อันหนึ่งมาขอหน่อยดิ
มีมีอันหนึ่งพอดี
ขอหนึ่งขอหนึ่ง
ไอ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 แม่งหมกไว้เว้ยตอนที่เราขอ ใครมีอาหารบ้างใครมีอาหารบ้างเงียบ
มันลืมอ่ะ
พอแม่งถอดกระเป๋าเว้ย
ปึ้ม
เจอ can of ham
มันเป็นนักโดเลย
can of pasta can of ham แล้วบอกเพิ่งเจอเพิ่งเจอมามันบอกไม่ทัน can of ham สี่อัน ไม่เห็นมึงมึงโกหกได้เนียนมากเลย
มันเป็นนักโดนักโดนักโด
ไอ้ไอ้ไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งบางดิเหมือนเห็นเหมือนเห็นคนตรงรถทหารเลยว่ะ ตรงที่ฮอจอดอะตรงทหารรถทหารอะรถถัง
เพิ่งเดินมาเมื่อกี้เองจะเห็นแล้ว
เออมึงเดินมากับไอ้กันเพิ่งขึ้นมา
มันแวบๆไง
ขอ ขอ night vision ไว้หน่อย
แม่งไปยิงไม่ไม่สงสารมันเลยนะไอ้เต้นนะ
เฮ้ยขอ night vision ไว้หน่อยนิชั่นไว้
มานี่มานี่เข้ามาเข้ามา
แล้วเมื่อกี้มันหลุดหลุดหลุดแบบอันนั้นอะหลุดแบบของเยอะอะจำได้เลยหลุดแบบเนี้ย
เออหรือเพราะอะไรวะ
จะบอกมีของเยอะนะ
เก็บไปเร็ว ถอดมา
ตราบใดที่ใจดีดีเฮดมันยังมันยังไม่อยู่เซิร์ฟนี้เราก็อยู่เว้ย
โอเค แล้วไม่เอา can of ham เหรอ
ไหนไหนไหน ไหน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 
อ่ะ ดูไงเรามันเป็นเพื่อนกัน
นี่แหละสุดยอดอาหาร
พวกเราแบ่งด้วยกันเว้ย
มันของกูไงมึงก็เลยให้ยัดเท่
เราแบ่งเว้ยไม่ใช่มามามาหมกเม็ด
อ๋อ มึงสู้ของ
เฮ้ยมีคนมีคนนู่นน่ะตรงหน้าผาฝั่งนู้นน่ะ
หน้าผาฝั่งไหน
นู่นน่ะนู่นนู่น นู่นนู่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไหน
มีของอะไรบ้าง
ถือถือกระเป๋าใหญ่นั่นเห็นป่ะ
อ้าว โอ้โหอย่างนี้มันต้องมันมันมันต้องจัดครับ
นู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
ไหนวะ
มันไปแล้ววะ
ไปแล้วหลบไปอยู่หลังหน้าผาด้านนู้นแล้ว
ไปตาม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 
ส่งหน่วยกู้ภัย
ระวังนะ ระวังนะ
คุ้มกันด้วยเขาว่ามี
กูขวามึงซ้ายกัด
ไอ้ไอ้ไอ้การไปตรงกลางไอ้ไปซ้ายเอง
ส่งผมไปคนเดียวพอถ้าตายจะได้ตายคนเดียว
เฮ้ยไปด้วยกันนั่นแหละตายก็เป็นตายเป็นหมู่ รวมกันเราอยู่
ของเรา เราก็ของฟรีกันหมดโด
รวมกันเราอยู่เว้ยคิดไว้
สไนสไนผมไม่ฟรีนะครับสไนของคุณนิว ไม่ใช่ของที่จะได้มาฟรีๆ
ไอ้ป้องระเบิดไปแล้วไอ้ไม่ใช่
เจอไหมครับ
เอ้ามันหายไปไหนอะ
ตาฝาดเปล่า
หายไปไหนหายไปไหนอะ
ตาฝาดต่อกัด
ตาฝาดเปล่า
ไม่ฝาดกูก็เห็น
เอา
เห็นแล้วมันเห็น
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
ฝั่งไหนฝั่งไหน
อยู่ไหน
นู่นอะอยู่ด้านขวาไปภูเขานู่นแล้ว
เอ้า
เหมือนจะเดินไป safe เหมือนจะเดินไป
ยังไว
safe zone
ยังไวไอ้เหี้ย
แม่งมันต้องลองส่องสักนัดเหรอวะ
ขวาหรือซ้ายเหรอนิว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันตื่นมันรีบวิ่งนะเว้ย
เออ ไปแล้วว่ะ
เห็นอยู่ยังหยุดหยุดอยู่หยุดอยู่หยุดอยู่เว้ย
ตอนนี้ไม่เห็นตำแหน่งมันอ่ะ
หยุดอยู่หยุดอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยิงใครวะไปนึงมันยิงใครวะเมื่อกี้มันยิงใครวะเห็นปะ
กูกูยิงกูยิง
ทางไหนวะไอ้ทางไหน
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มันยิงหมอบอยู่ตอนนี้หมอบอยู่หมอบอยู่
ไปเลย
อยู่ไหนไอ้ไอ้ขอตำแหน่งไอ้
ตำแหน่งเหรอตรงเนินเขาลงไปแล้ว
คือตำแหน่งจากผมอ่ะเดินไปเลี้ยวอะไรมั่ง
ด้านหน้าด้านหน้าเลย
เลี้ยวอะไรมั่ง
ขวาขวา
มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่
ขวา
ขวาอีก
ขวาอีก
เออตรงนั้นเดินหน้าไปเลยเดินหน้าตรงที่กูบอกเออ
มันจะยิงยังไงวะให้มันโดน เออยังไม่ยิงยังไม่ยิงแล้วกัน
เฮ้ยอยู่มุมไหนอ่ะ
อยู่เนิน
เห็นเนินป่ะนั่นอะเนินอะมันเดินไปเลยเดินเข้าไปเลย
บนเนินเลยเหรอ แป๊บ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 
งั้นยิงสักนัดหนึ่งแล้วกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเพิ่งดิจะถึงแล้ว
เออไปอีก ขวาขวา
วิ่งหมดหมด
ขวาเอองั้นเลยนั่นแหละ
ขวาเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละยิงยิงยิง
ล่วง
ล่วงไปสิครับ
เดี๋ยว
ปิวเลย
การไม่ยิงไม่ยิงอัดเลยอะ
มีสองเหรอวะ
ปีเก้าสองอันเดียวเองอ่ะ
ไปกลับ
ถือกระเป๋าใหญ่มาด้วยอ่ะ
โอ้โหเพิ่งถอย
นึกว่าจะโหด แล้วมันยิงใครอ่ะ
เออตอนแรกมันยิงใครด้านล่างวะ
โอ้ซอมบี้
มันยิงนัดเดียวก็ยิงซอมบี้ไง
แหมงเอ
มันไกลมาก
พี่นิวมันไม่ได้ยิงหัวมันเลยต้องยิง
้ย
เห็นว่านิว
หลายนัด
ระยะอย่างเงี้ยแหละที่กูยิงกับมันอ่ะเออใช่เลยเว้ยนิว
สองนัดกูสองนัด
ก็มึงไม่ยิงอีกอ่ะ
โอ้นิว
กูแค่วัดของแรที่เฉย
ไม่ตอนแรกตอนแรก
ก็เลยกระสุนสไนมัน
ตอนแรกไม่ยิงครู
กระสุนสไนมันหายากนะเว้ยประหยัดหน่อยดิ
ตอนแรกกูจะยิงครู
ยิงตัวที่แบบอยู่ในโนลาดก็ได้มันไกลเกินไม่ต้องยิงหรอกกระสุนมันหายาก
เดี๋ยวเพ่เปล่าอยากวัดของแรงไงแต้มคือ
เก่งไอสัตว์มีอยู่สิบนัดเนี่ยเหลืออีกสิบนัดเนี่ย ประหยัดเหรอ
เออเห็นป่ะการ์ดประหยัดทำไมใช้ใช้ไปเถอะ
เออไปหาให้ผมมาด้วยแล้วกัน ถ้าคิดว่ามันหาง่าย
นิว หาเลยนะ
ใครมีน้ำจริงๆอยู่เนี่ย
มันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะเว้ย เอ ดับเบิลยูพี
ไหนหมกเม็ดน้ำโบเนี่ยต้องการน้ำ
โอ้ไม่ที่อะไรไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ก็ถ้ากระสุนหมดก็
ตอนนี้มีแค่ มีเมล็ดข้าว
ง่ายๆเว้ย เก็บ เอ ดับเบิลยูพี
can of tuna can of pasta ที่มีน้ำ
ไม่หมกเม็ดแล้วเหรอไอ
ไม่เอาอ่ะเราเรามีอะไรแบ่งปันกันไหม
เฮ้ยแคนออพัตเตอร์เพิ่มน้ำด้วยไอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฮะเฮ้ยเฉย มันมีใครอีกไหมเนี่ย
อยู่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะรอไก่เกิดแล้วแม่ง ได้เก็บกระเป๋าใหญ่มาปะ
เก็บมาเก็บมาเก็บมาอยู่
งั้นกูว่าเราอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยแหละ
ถ้าสไนมันยิงมันไม่มีจุดตกนะมึงจะสุดยอดกว่านี้เว้ย
โอ้
โอ้ยมัน พีบีแล้ว
แม่งมันอ่ะ งั้นไอ้ห้านั้นนั้นกูคงโดนสักห้าตัววะ
ไหนไหนคุณกัสบอกว่าพูดห้ามพูดเกมอื่นไงมึงเป็นคนพูดเองเลย แล้วมึงก็พูด
เฮ้ยลิขสิทธิ์
พี บี แล้ว พี บี แล้ว พี บีแล้ว
<laughs> ก็แฉ
มันคือ
เหมือน
พี บี แล้ว
เหมือนกันมันก็ คนอื่นเขาไม่ได้คิดอย่างนี้เว้ยไม่ได้คิดเหมือนมึง
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเกมนะบอก พี บี
แต่คนอื่นมันไม่คิดสิ ถ้ามึงคิดคนอื่นเขาไม่คิดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยฮ่าฮ่า
หน่วยสำรวจครับหน่วยสำรวจลงไปแล้วครับหน่วยสำรวจลงไปแล้วครับ
ฮ่าฮ่า
เอาน้ำมาให้ด้วยถ้าเจอ
เออเอาน้ำมาด้วยนะไอ้
คือ มือพวกมึงอะสามคนนี่แค่น้ำน้ำมันมีขวดเดียวเว้ยเอ็มเคเอาน้ำมาด้วยนะไอเอาน้ำมาด้วยไอ
อะไรบอก
กูให้คนละครึ่งขวดแล้วกัน
ไม่ได้บอกเอาน้ำมาด้วยไอ้นะครับเอาน้ำมาด้วยครับเติ้ลเมื่อกี้พูดกับเติ้ล
โอ้โหครึ่งตัวเลือด
อ๋อโอเคงั้นถ้ามีน้ำสองอันเดี๋ยวให้เต้นด้วยกูก็ขาดแคลนน้ำเหมือนกัน เฮ้ยจะน้ำหนึ่งขวดเอฟ โอเคใช้ของตัวเองก่อน
น้ำหมดเรามาแบ่งกันกิน
โอเคเดี๋ยวกูไปหาอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้น้ำเก็บมาแล้วใช้ไปแล้วโอเคนะ คือพวกมึงไม่คิดจะลงมากันเลยเหรอ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวส่องลาดราวให้ไป
กูตายนะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวส่องให้เลยไป
ทำไมบ้านมันไม่ดับของเลยวะ
ก็ขอจบไปกับ วาซี อีมูเตอร์ เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ